I love you, I love you, I love you, love you dangerously.
หน้าท้องตรงนี้เหมือนแบบถูกเผาอะโอ้ โห อย่าลืมหายใจนะคะ โอ้ ฮึ โอเค โอ้ท่านี้หนักเลย ฉันทำได้ โอ้ my god อ้ายอายอนบอกท่านี้ง่ายมาก เสียงสั่นเลย อู้แขนสั่นแล้วค่ะ สู้ๆ เย่ หนึ่งสอง วิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้วเรียบร้อย โห คือออกกำลังกายตามน้องอายอนเนี่ย มันไม่ได้ cardio หนักหน่วงนะคะ แต่ว่าเหงื่อแตกพลั่กเกร็งกล้ามเนื้อแบบ ตักตักตักอะ เนี่ยหน้าท้องตรงนี้นะคะคือ สุดยอด